ท่านผู้ชมคิดว่าโลกจะเป็นอย่างไรหากทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง หากโดนัลด์ทรัมป์กลับมานั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งในปี 2024 โลกอาจจะต้องเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งมโหฬารในภูมิรัฐศาสตร์โลก จากการให้สัมภาษณ์ครั้งสำคัญ ทรัมป์ได้เผยแนวคิดที่จะปฏิวัติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในทุกมิติ เรามาดูกันว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรภายใต้การนำของทรัมป์ 2.0 และนี่คือข้อมูลจากการให้สัมภาษณ์ของทรัมป์กับบลูมเบิร์กสื่อชื่อดังของสหรัฐอเมริกา การสัมภาษณ์นี้เกิดขึ้น 2 สัปดาห์ก่อนที่ทรัมป์จะถูกลอบสังหาร แต่ผลของการสัมภาษณ์เพิ่งจะถูกเผยแพร่เมื่อไม่กี่วันนี้ และในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะภายหลังจากการถูกลอบสังหาร เรามีโอกาสที่สูงมากที่จะเห็นทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งดังนั้นบทสัมภาษณ์นี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการชี้ชะตาของโลกว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ทรัมป์ประกาศชัดเจนว่าสงครามการค้าจะรุนแรงกว่าเดิมขึ้นอีกหลายเท่าตัว ด้วยการขู่ว่าจะขึ้นภาษีการนำเข้าสินค้าจากจีนถึง 60-100% ตัวเลขที่สูงลิ่วจนเกือบไม่น่าเชื่อ แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ทรัมป์ยังเสนอให้ขึ้นภาษี 10% กับสินค้านำเข้าจากทุกประเทศ ไม่เว้นแม้แต่พันธมิตรในยุโรป นี่ไม่ใช่แค่สงครามการค้า แต่เป็นการประกาศสงครามกับระบบการค้าโลกทั้งระบบ ทรัมป์ยังอ้างถึงประธานาธิบดีวิลเลียม แมคคินลีย์ผู้ที่เขาเรียกว่าราชาภาษีศุลกากร เป็นแรงบันดาลใจ แสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะย้อนประวัติศาสตร์กลับไปสู่ยุคของการคุ้มครองทางการค้าอย่างสุดโต่ง สิ่งที่น่าสนใจก็คือทรัมป์จะไม่ละเว้นแม้แต่พันธมิตรในยุโรป นี่จึงเป็นการตอกย้ำนโยบายของทรัมป์ที่มีชื่อว่าอเมริกาต้องมาก่อนอย่างแท้จริง สำหรับจีนเราคงไม่ต้องแปลกใจอยู่แล้ว แต่เราคงต้องดูท่าทีของยุโรปต่อไปว่าจะคิดอย่างไรหรือจะทำอย่างไรกับนโยบายของทรัมป์อย่างนี้ และต้องอย่าลืมว่าวิลเลียมแมคคินลีย์หรือราชาภาษีศุลกากรจากพรรคริพับลิกันเป็นหนึ่งในประธานาธิบดีที่เสียชีวิตจากการถูกลอบสังหาร ซึ่งผมได้สรุปการลอบสังหารประธานาธิบดีของสหรัฐไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ จึงเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อที่ทรัมป์ถูกลอบสังหารเพียงแค่ 2 สัปดาห์ หลังจากที่เขาอ้างว่าวิลเลียมแมคคินลีย์เป็นแรงบันดาลใจของเขา และผลกระทบจะรุนแรงแค่ไหน บริษัทข้ามชาติอาจจะต้องปรับเปลี่ยนห่วงโซ่อุปทานครั้งใหญ่ ราคาสินค้าอาจจะพุ่งขึ้นทั่วโลก และอาจจะเกิดสงครามการค้าตอบโต้จากประเทศต่างๆ รวมทั้งจากยุโรปด้วย นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงระเบียบเศรษฐกิจโลกครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ทรัมป์มองว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนและรัสเซียที่แน่นแฟ้นขึ้นเป็นภัยคุกคามใหญ่ต่อสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นความผิดพลาดของไบเดนที่ได้บีบคั้นให้จีนและรัสเซียต้องมาสนิทกัน เพราะในสมัยของทรัมป์นั้นสหรัฐมีความสัมพันธ์กับรัสเซียที่ดีกว่าในสมัยของไบเดน แต่วิธีรับมือของทรัมป์นั้นกลับเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก เขาจะรับมือกับจีนและรัสเซียโดยใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับผู้นำทั้งสองประเทศ ทรัมป์อ้างว่าเขาสามารถยับยั้งรัสเซียไม่ให้บุกยูเครนได้ด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวกับปูติน ทรัมป์บอกว่า ผมเคยบอกปูตินว่าอย่าเข้าไปในยูเครนเป็นอันขาด แสดงเห็นว่าเขาเชื่อในพลังของการทูตแบบตัวต่อตัว แต่จะใช้ได้ผลจริงหรือ ทรัมป์จะใช้กลยุทธ์นี้กับจีนได้สำเร็จหรือไม่ เขากล่าวถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงว่าเป็นเพื่อนที่ดี แต่ในขณะเดียวกันก็วิพากษ์วิจารณ์ประเทศจีนอย่างรุนแรงในเรื่องการค้า นี่อาจจะนำไปสู่นโยบายต่างประเทศที่ไม่แน่นอนและคาดเดาได้ยาก ซึ่งขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ส่วนตัวของทรัมป์กับผู้นำของประเทศต่างๆ มากกว่านโยบายระยะยาวที่ชัดเจนอย่างเป็นหลักการ ซึ่งอาจจะสร้างความไม่แน่นอนและความไม่แน่ใจให้กับพันธมิตรของสหรัฐทั่วโลก ทรัมป์ก็ยืนยันถึงความสัมพันธ์อันดีกับซาอุดิอาระเบีย โดยเฉพาะกับมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมาน เขาสัญญาว่าจะปกป้องซาอุเสมอ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในดุลอำนาจของตะวันออกกลาง ทรัมป์ภาคภูมิใจกับข้อตกลงด้านอาวุธที่มีมูลค่ามหาศาลที่เคยทำกับซาอุในสมัยที่แล้ว และดูเหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะทำข้อตกลงลักษณะนี้ในอนาคต นี่อาจจะนำไปสู่การแข่งขันด้านอาวุธครั้งใหม่ในภูมิภาคที่ตึงเครียดอยู่แล้ว แต่ในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้สรุปถึงบทบาทของซาอุในเรื่องของปิโตรดอลลาร์และการตรึงราคาดอลลาร์เอาไว้ หากทรัมป์ทำได้สำเร็จจริงๆ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยหยุด de-dollarization เอาไว้ และเราก็ต้องอย่าลืมด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับซาอุในสมัยของทรัมป์นั้นดีกว่าในสมัยของไบเดน ในขณะเดียวกันทรัมป์ก็แสดงท่าทีที่แข็งกร้าวต่ออิหร่าน โดยอ้างว่าในสมัยที่แล้วเขาทำให้อิหร่านล้มละลายได้การคว่ำบาตร หากกลับมามีอำนาจอีกครั้ง เขาอาจจะใช้นโยบายที่แข็งกร้าวกว่าเดิมกับอิหร่าน ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความตึงเครียดที่มากขึ้นในภูมิภาค ทรัมป์มองสหภาพยุโรปในแง่ลบมากขึ้น กล่าวหาว่าปฏิบัติต่อสหรัฐอย่างรุนแรงในด้านการค้า เขาวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อนโยบายการค้าของยุโรป โดยเฉพาะในเรื่องของรถยนต์และสินค้าเกษตร การขู่ขึ้นภาษีกับยุโรปอาจจะทำลายความสัมพันธ์ข้ามแอตแลนติกที่ดำเนินมายาวนาน และอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโครงสร้างพันธมิตรตะวันตก นาโต้ก็อาจจะได้รับผลกระทบ หากความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างสหรัฐและยุโรปเสื่อมถอยลง จึงเป็นสิ่งที่ต้องสังเกตว่าทรัมป์จะมองยุโรปเป็นคู่แข่งทางเศรษฐกิจมากกว่าพันธมิตรทางการเมือง ซึ่งอาจจะนำไปสู่การแตกแยกในโลกตะวันตกที่เคยเป็นพันธมิตรกันมายาวนาน และในเรื่องที่ทำให้โลกต้องมาตะลึงก็คือทรัมป์ได้แสดงท่าทีที่ลังเลในการปกป้องไต้หวัน โดยเปรียบเทียบสหรัฐกับบริษัทประกันภัยที่ไต้หวันควรจะจ่ายเงินให้ นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าสหรัฐอาจจะลดความมุ่งมั่นในการปกป้องไต้หวันลง ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อดุลอำนาจในเอเชียตะวันออก ในขณะเดียวกันทรัมป์ก็ได้พูดถึงอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ โดยบอกว่าเกาหลีเหนือมีอาวุธนิวเคลียร์เป็นจำนวนมาก แสดงเห็นว่าเขาตระหนักถึงภัยคุกคามนี้ แต่เขาก็ไม่ได้เสนอแนวทางที่ชัดเจนในการรับมือ แต่ในภาพรวมนโยบายของทรัมป์ที่มีต่อเอเชีย ดูเหมือนว่าจะเน้นไปเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากกว่าความมั่นคง ซึ่งอาจจะทำให้พันธมิตรในภูมิภาค อย่างเช่น ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ก็รู้สึกไม่มั่นคง ในมุมมองที่น่าสนใจมากก็คือทรัมป์ก็ได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการครอบงำของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ในประเทศสหรัฐ แต่ในขณะเดียวกันก็ยอมรับความสำคัญทางเศรษฐกิจของพวกเขา และในเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆก็คือเขาได้เปลี่ยนท่าทีเกี่ยวกับ TikTok จากที่เคยต้องการแบนเป็นการสนับสนุนให้แข่งขันกับ Facebook และ Instagram ในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยได้สรุปบทบาทของทั้งทรัมป์และไบเดนในสงครามการค้า ซึ่งในคลิปนั้นได้อธิบายถึงความพยายามในการแบน TikTok ของทั้งทรัมป์และไบเดน แต่ในคราวนี้ทรัมป์จะยกเลิกแบน TikTok เพื่อให้มาแข่งขันกับ Facebook และ Instagram ซึ่งเป็นของสหรัฐเอง และที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือทรัมป์แสดงการสนับสนุนคริปโตเคอเรนซีที่ผลิตในสหรัฐ โดยมองว่าเป็นการแข่งขันกับจีน ที่อาจจะนำไปสู่นโยบายที่สนับสนุนอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีในสหรัฐมากขึ้น ซึ่งในภาพรวมทรัมป์ดูเหมือนจะต้องการรักษาความเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีของสหรัฐ แต่ก็มีความกังวลต่อผลกระทบทางด้านสังคม โดยเฉพาะเกี่ยวกับเยาวชน ที่อาจจะนำไปสู่การกำกับดูแลที่เข้มงวดขึ้นสำหรับบริษัทเทคโนโลยี ถึงแม้ว่าทรัมป์จะไม่ได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโดยตรงในการสัมภาษณ์นี้ แต่ความคิดเห็นของเขาที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน และสิ่งแวดล้อมกลับสามารถบ่งชี้ทิศทางทางนโยบายที่อาจจะเกิดขึ้น ทรัมป์ได้ย้ำถึงความสำคัญของการเพิ่มการขุดเจาะน้ำมันและก๊าซในสหรัฐ โดยเรียกว่าเป็นทองคำเหลวใต้เท้าของชาวอเมริกัน นี่อาจจะหมายถึงการกลับไปสู่นโยบายพลังงานที่เน้นเชื้อเพลิงฟอสซิลมากขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลให้สหรัฐถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ที่ไม่ได้ติดตามข้อตกลงปารีสเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่สำคัญที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศที่ทรัมป์เคยถอนตัว แต่ไบเดนได้กลับเข้าร่วม ในขณะเดียวกันทรัมป์ก็ได้วิพากษ์วิจารณ์พลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์อย่างรุนแรง โดยเรียกว่าไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจและทำลายภูมิทัศน์ นี่อาจจะนำไปสู่การตัดงบประมาณสนับสนุนพลังงานสะอาดเป็นอย่างมาก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียนทั่วโลก อย่างไรก็ตามทรัมป์ก็ได้แสดงความสนใจในเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่นรถไฟฟ้า ถึงแม้ว่าเขามองว่ายังไม่พร้อมที่จะทดแทนรถยนต์แบบเดิมทั้งหมด ดังนั้นหากทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่ง โลกอาจจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในภูมิรัฐศาสตร์ทั้งในด้านของการค้า ความมั่นคงและพันธมิตรระหว่างประเทศ สงครามการค้าก็อาจจะทวีความรุนแรงขึ้น ส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก และอาจจะนำไปสู่การแบ่งขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐและจีน ความสัมพันธ์กับพันธมิตรดั้งเดิมอย่างยุโรปก็อาจจะเสื่อมถอยลง ในขณะที่ความสัมพันธ์กับประเทศอย่างซาอุก็อาจจะแน่นแฟ้นขึ้นซึ่งอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในภูมิภาคต่างๆ อย่างไรก็ตามนโยบายต่างประเทศอาจจะขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ส่วนตัวของทรัมป์กับผู้นำต่างๆ ทำให้ยากที่จะคาดเดาและสร้างความไม่แน่นอนในเวทีโลก ในด้านของเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในแง่ของการกำกับดูแลบริษัทเทคโนโลยีและนโยบายพลังงาน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเทคโนโลยี และการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ท้ายที่สุด โลกภายใต้การนำของทรัมป์ 2.0 อาจจะเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ประเทศต่างๆทั่วโลกอาจจะต้องปรับตัวครั้งใหญ่เพื่อรับมือกับนโยบายอเมริกาต้องมาก่อน ที่อาจจะรุนแรงยิ่งกว่าครั้งแรก เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับโลกใบใหม่ที่อาจจะเป็นอเมริกาต้องมาก่อนอย่างแท้จริง